สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังลงเขาครับ <laughs> ยังเว้นเขาอยู่หลายรอบอีหล่าคือผ้าหน้าลงเขา
ก็น่านั่นล่ะพาละมาบ่ต้องมาล่ะ
โอ้ หน้าเลยหน้าบอกว่าให้ทาเพราะไอ้หล่าได้ล่ะ
เอาหน้านี่ล่ะเป็นผู้พาลาอย่างมา
เออ ทางเด็ดเลยล่ะ พี่ ตายเอ้าหลงเขาเร็วกลับบ้านได้ถือบทที่นี่
บอก
โอ้บรรยากาศทำเลครับลงเขาครับ
ว่า
โอ้ปอดป่า เอาคือผ้าหน้ามนต์เถอะ ไปทางไหนที่นี่ หลงไปหมดเลยที่นี่
เอาแล้วหน้าพาลามาทำไม
ไป กำลังไปกำลังไปหลงเขาอยู่ ตายหลงเขา จังไรล่ะมีเขากินมั้ง ทางไหนที่นี่ ต้องพาหน้าเป็นอย่างเด้อ บอกแล้วให้อยู่ซื่อๆเห็นบ่หลงเลย
ก็น่านั่นแหละ
ฮะ
ก็น่านั่นแหละ
อีหยังเกี่ยวหยัง
ลาบอกให้อยู่ห่างก็ไม่อยู่
อีใส่ เขาคักเขาเนี่ยคุณนะไม่ได้ต้นไม้ ตอนนี้อยู่ประมาณกลางเขามันบ่ละ
มึง
นะหลงไปเหมือนอีดีเดียวบ่มองเลย บ่หูสนเลยหลงกับลุงนั่น
เขาไปเองนะ
เพิ่นถิ่มเฮาเนาะ
เดี๋ยวพ่อมาพ่อไป กันข้าวเดียวข้าวเดียว
หลงเลย โอ้ เดี๋ยวคืออย่างเร็วเดี๋ยวไม่จะหลงบ่
นางที่ดา
<laughs> อย่างเด้อ
นางสี่หัวไปสั่น
เออ โอ้ บักเขาเมา
ฮะ
ฮู้จักบ่บักเขาเมา บ่ฮู้จักบักเขาเมา
เล็บเป็นไง
โอ้บักเขาเมากันเม็ดน้อยๆนั่นดิ ปลาหนามเนอะ ออกจังไดทีนี่บ่ฮู้จักทาง
ก็แล้วนาวพาลาไปเห็นอย่างละ
โอ้ยก็อีหล่าบอกว่านั่นล่ะทางนี้ทางนี้ทางนี้
น่านั่นแหละ ถ้าจะไปอยู่ที่
หลงเขาเลย ผู้ใดพาหลง
เอาใครอยากบอกให้เจ้าป้าตู้ข่อยเอง
ป่าทุกข่อยดิ
ก็น่าได้ละถ้าไป
อ๋อที่แรกว่าสิเก็บดอกกระเจียวเนาะ
เอาตัวเจ๊ดอกกระเจียวอยู่รอบๆหนูเวลา
โอ้ โหเต็มป่าเลยครับนี่ครับ เห็ดกอป่าเห็ดกออีหลีวะนี่ สรุปยอดครับมื้อนี้ครับจากหลงเขาก็ได้เห็ดเต็มตาแล้วก็ ดอกกระเจียวแล้วก็บกเบนครับ มาทริปนี้ก็ไปะอีหละสม ถือว่าประสบความสำเร็จครับในมื้อนี้ครับ ฝากไว้ครับผมคลิป โอ้โห กี่ย่างลงไปครึ่งชั่วโมงนะพากันไปหาดอกกระเจียวอะไร โอเคครับฝากไว้ครับ สรุปยอดได้เห็ดเต็มตาแล้วก็ ดอกกระเจียวบอกเบนตามเป้าก็สิ กลับไปเห็ดกินแรงเอ้ยเห็ดกินง่ายแรงนะ โอเคครับฝากไว้ครับคลิปคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ